สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำข้อสอบรอบคัดเลือกค่ายสอวนคณิตศาสตร์ปี 65 ข้อที่ 14 นะคะ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวงกลมเนาะ โจทย์กำหนดให้มีวงกลมขนาดแตกต่างกัน 3 วง สัมผัสภายนอกซึ่งกันและกัน แล้วก็มีเส้นสัมผัสร่วมลากผ่านดังรูป โจทย์ให้หาว่าถ้าความยาวของวงกลม 3 วงนี้เรียงจากมากไปน้อยเป็น 4 1x แล้ว x เป็นเท่าไหร่ เรียงจากมากไปน้อยก็คือวงใหญ่สุดนี้เป็น 4 หน่วยถูกปะ วงกลางเป็น 1 หน่วย แล้วก็วงเล็กอันนี้เป็น x หน่วย ก่อนที่จะมาเริ่มทำข้อนี้เนาะ เราก็จะมาทบทวนสมบัติพื้นฐานวงกลมกันคร่าวๆก่อน ที่จำเป็นต้องใช้ในข้อนี้ 1 ถ้าเรามีวงกลมวงหนึ่ง และมีเส้นที่ลากสัมผัสมัน สมบัติของวงกลมคือถ้าเราลากเส้นจากจุดศูนย์กลางวงกลมไปที่จุดสัมผัสเนาะ เราจะพบว่าเส้นเนี้ยคือรัศมีวงกลม รัศมีวงกลมจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัสเสมอ ก็คือสรุปแล้วถ้าเรามีเส้นหนึ่งที่สัมผัสวงกลม เราสามารถลากเส้นจากจุดศูนย์กลางลงไปที่จุดสัมผัส แล้วสรุปว่ามันตั้งฉากได้นั่นเองเนาะ ทีนี้เราลองคิดต่อไปว่าถ้าเกิดเป็นวงกลมสองวงที่สัมผัสกันบ้างล่ะ เราจะได้สมบัติอะไรเพิ่มเติมบ้าง 1 คือเราคิดเหมือนเดิม คือถ้าวงกลมสัมผัสกัน จุดนี้สามารถลากเส้นสัมผัสวงกลม ที่เป็นเส้นสัมผัสร่วมของวงกลมสองวงนี้ได้เนาะ ถ้าวงกลมมันอยู่ภายนอกกันแบบนี้เขาเรียกว่าสัมผัสภายนอกซึ่งกันและกัน คือเหมือนโจทย์ข้อนี้ ถ้าเราใช้สมบัติเดิมคือความตั้งฉากตรงนี้ เราลากจากจุดศูนย์กลางวงกลมไปที่จุดสัมผัส มันจะต้องเป็นยังไงนะ มันจะต้องตั้งฉากกับเส้นสัมผัสนั่นเองเนาะ แต่ว่าวาดทั้งสองวงแบบนี้ วาดรัศมีวงกลมทั้งสองวง ก็พบว่ามันจะตั้งฉากทั้งสองข้างเลย ดังนั้นสิ่งที่เราสรุปได้อะคือมุมนี้ มุมจากจุดศูนย์กลางวงกลม จุดสัมผัส แล้วก็จุดศูนย์กลางวงกลม ตรงนี้คือ2มุมฉาก คือ 180 องศาพอดีเนาะ ดังนั้นสิ่งที่เราสรุปได้อะคือจุดศูนย์กลางวงกลม2วงที่สัมผัสกัน และจุดสัมผัสนี้จะอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนั่นเองเนาะ ดังนั้นสมบัติวงกลมที่เราได้แหละ คือถ้าเรามีวงกลมสองวงที่สัมผัสกัน จากจุดศูนย์กลาง สองจุดศูนย์กลาง ลากเชื่อมกัน จะต้องผ่านจุดสัมผัสนั่นเองเนาะ จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลาง จุดสัมผัส เป็นเส้นตรงเดียวกัน ในทำนองเดียวกันเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในโจทย์ข้อนี้เนาะ คือถ้าไอ้วงกลมสองวงเนี้ยสัมผัสกันภายในบ้างล่ะ เมื่อกี้คือเรียกสัมผัสภายนอกเนาะ ส่วนอันนี้เรียกสัมผัสภายใน ก็สามารถใช้สมบัตินี้ได้เหมือนกันเนาะ คือจากจุดศูนย์กลางลากไปที่จุดสัมผัสจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัส ดังนั้นมันฉากทั้งสองเส้นเลย ก็แปลว่าจุดสัมผัสจุดนี้ แล้วก็จุดศูนย์กลางวงกลมสองวง จะต้องอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันเช่นเดียวกันเนาะ อันนี้คือสัมผัสภายใน นี้คือสัมผัสภายนอก อันนี้แทบจะเป็นสมบัติที่ใช้บ่อยเกือบที่สุดเลยเนาะสำหรับไอ้วงกลมสัมผัสกัน ดังนั้นเวลาเราเจอโจทย์ที่มีวงกลมสัมผัสกันน่ะ เราเริ่มจากใช้สมบัติที่เรารู้อันนี้ก่อนเลยจะมีประโยชน์มากเลย อย่างเช่นข้อนี้ เรามีจุดสัมผัสตรงไหนบ้าง สมมติดูที่วงใหญ่กับวงกลางก่อน อันนี้คือจุดสัมผัสถูกปะ จากสมบัติของเราถ้าเราลากเชื่อมจุดศูนย์กลางสองวง จะต้องผ่านจุดสัมผัสจุดนี้ถูกไหม ทำนองเดียวกันวงกลางกับวงเล็ก ลากเชื่อมก็ต้องผ่านจุดสัมผัส วงเล็กกับวงใหญ่ลากเชื่อมกันก็ต้องผ่านจุดสัมผัสวงกลมเนาะ เท่านี้เราก็ใช้ข้อมูลที่เกี่ยวกับวงกลมสัมผัสกันเนี่ยครบหมดแหละ3คู่ ที่เหลือคือวงกลมสัมผัสเส้น ก็ใช้สมบัตินี้ถูกปะ จากศูนย์กลางวงกลมสัมผัสเส้นก็ควรจะต้องเป็นมุมฉากหมดเลย สุดท้ายตอนนี้เราก็เลยได้ภาพออกมาคร่าวๆแล้วเนาะ มันจะเป็นเส้น3เส้นอันนี้ที่ผ่านจุดสัมผัส แล้วก็รัศมีลากลงมาตั้งฉาก ถูกปะ ทีนี้เราต้องการหา x เราก็จะพยายามหาความยาวด้านต่างๆพวกนี้แหละ เพื่อหาสมการที่หาค่า x ออกมาได้ เริ่มเลย 1คือมีด้านที่เราหาได้ไหม มีด้านที่เราหาความยาวด้านได้ปะ ก็เท่าที่เห็นเนาะ คือมีอันนี้ ขอเริ่มจากตั้งชื่อจุดละกันจะได้อ้างอิงง่าย อันนี้เป็น A จุดศูนย์กลางวงใหญ่เป็น B จุดศูนย์กลางวงกลม X นี้เป็น O แล้วกัน เราได้ความยาว AB เนาะ เพราะ AB คือ รัศมีวงกลมวงกลางบวกวงใหญ่ มันคือ 1 บวก 4 AB เป็น 5 ต่อไป AO AO คือรัศมีวงกลมกลางคือ 1 บวก x ก็คือ 1 บวก x ต่อไป BO เราก็หาได้ BO เป็น 4 คือรัศมีวงกลมใหญ่บวกกับวงเล็กคือ x ถูกปะ ก็เลยเป็น 4 บวก x แล้วก็ได้ความยาวด้านแถบๆนี้มาเลย ต่อไป แล้วไงต่อ ก็ ถ้าเราคิดไม่ออกเนาะ แบบมองภาพไม่ออก ลองวาดออกมาก่อนก็ได้ ตรงนี้ AO เป็น 1 บวก x AB เป็น 5 OB เป็น 4 บวก x แล้วเราก็รู้ความยาวที่มันลากลงมาตั้งฉากตรงนี้ใช่ปะ ชึบชึบ วาด copy มาเนาะ คือ 1 4 x ตามลำดับ ถึงตรงนี้เราก็ยังหาค่า x ออกมาไม่ได้อยู่ดี แต่ว่าเราสามารถสร้างสมการจากไอ้พวกนี้ได้เนาะ โดยใช้ประโยชน์จาก มุมฉาก ตรงนี้อาจจะ มองยากนิดนึง เนื่องจากมันยังไม่มีสามเหลี่ยมมุมฉากเลยเนาะ แต่ว่าเราเห็นมุมฉากเยอะแยะเลย วิธีง่ายๆก็คือเราสร้างมันขึ้นมาเองเลย เราสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาเองเลยก็ได้เนาะ เพื่อที่เราจะ หาความยาวตรงนี้ที่เราขาดไป ทำยังไงดี แนวทางก็คือลากไปตรงๆเลย สร้างสามเหลี่ยมมุมฉาก รูปนี้ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็รูปใหญ่สุด ตรงนี้ก็สร้างสามเหลี่ยมมุมฉากได้เนาะ ค่อยๆดูไป เราเริ่มจากรูปใหญ่สุดนี้ก่อนก็ได้ เพื่อความดูง่าย สามเหลี่ยมรูปนี้ อ้างอิงชื่อจุดเป็น P Q R ความยาวด้าน PQ ก็คือความยาวด้านตรงนี้ถูกปะ เนื่องจากอันนี้เป็นมุมฉาก สี่เหลี่ยมอันเนี้ยถือว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ เพราะงั้น PQ ก็ต้องยาวเท่ากับ A ที่ลากไปตั้งฉากตรงนี้เลย ถูกไหม เนื่องจากมันเท่ากันตรงนี้ เราก็จะหาความยาวด้านตรงนี้แทน ซึ่งความยาวด้านนี้ก็คือมองรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมุมนี้เนาะ มันจะเป็น AB ยกกำลังสอง ใช้พีทาโกรัส ลบด้วยความยาวด้านประกอบมุมฉากตรงนี้ ซึ่งมันคือ 4 ลบ 1 นั่นเอง ความยาวด้านประกอบมุมฉากตรงนี้เลยเป็น 3 ถูกไหม ค่อยๆคิดไปเนาะ ความยาวด้านประกอบมุมฉากตรงนี้เลยเป็น 3 5 แล้วก็พีทาโกรัสออกมา เลยได้ว่า PQ หรือว่าด้านนี้ของเราเป็น 4 นั่นเอง สำหรับอีก2รูปเราทำในทำนองเดียวกันเลยเนาะ คือเราดู BO แล้วก็มุมฉากรูปนี้ RQ ของเราจะเป็นเท่าไหร่ RQ ของเราก็คือ square root BO ยกกำลังสอง คือ 4 บวก x ยกกำลังสอง ลบด้วยด้านประกอบมุมฉากตรงนี้ คือ 4 ลบ x ถูกปะ 4 ลบ x ก็จะเป็น 4 ลบ x คือด้านประกอบมุมฉากตรงนี้ ซึ่งคำนวณออกมาเนาะ ก็คือกระจายตรงๆเลย เป็น 16 บวก 8x บวก x square ลบ 16 บวก 8x ลบลบเป็นบวกเนาะ ลบกับ x square ตรงนี้จะเท่ากับ square root ของ 16x นั่นเองเนาะ หรือว่าคือ 4 root x นั่นแหละ จัดรูปให้ง่าย ในทำนองเดียวกันกับรูปต่อไป ก็คือรูปสุดท้าย คือ A O แล้วก็เส้นที่ลากไปตั้งฉากตรงนี้เนาะ ความยาว PR ของเราก็จะเท่ากับความยาวที่ O ลากไปตั้งฉาก ซึ่งจากสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ PR ก็เลยเท่ากับ square root ของ 1 บวก x ยกกำลังสอง ลบด้วยความยาวด้านประกอบมุมฉาก ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เราใช้แนวทางเดิมเลย ตรงนี้ก็คือ AP ลบกับ OR นั่นเองเนาะ AP ลบกับ OR ก็ได้ความยาวด้านประกอบมุมฉากอันนี้เลยเป็น 1 ลบ x square สุดท้ายเราก็แค่คำนวณค่าออกมาเนาะ อันนี้ขอคิดเร็วๆ คือข้างในรวมได้ 4x ก็เป็น 2 square root x ดังนั้นสุดท้ายแล้วอะ เราเลยได้ว่า ค่า x ของเราเป็นเท่าไหร่ ค่า x ของเราก็คือ PQ เท่ากับ RQ บวก PR สร้างสมการที่เราได้มาเนาะ PR เป็น 4 RQ เป็น 4 square root x บวกกับ PR เป็น 2 square root x ดังนั้นแล้ว 4 ก็เท่ากับ 6 root x เนาะ root x ของเราเลยเป็น 4 ส่วน 6 หรือว่า 2 ส่วน 3 ดังนั้น x ที่โจทย์ต้องการถามเนาะ ก็เลยเป็น 2 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็คือ 4 ส่วน 9 นั่นเอง ข้อนี้ก็ใช้สมบัติของวงกลมเนาะ